พี่น้องแฟนเพจที่รัก <laughs> ตอนนี้ผมปล่อยวัวนะครับ <laughs> เรา เออ จะแพนในการเลี้ยงวัวให้ดูนะครับ เนี่ยผมปล่อยวัวนะครับ หวานกล้านะครับ ผมก็เลย <laughs> ถือโอกาสอาผูวัวเราไปก่อนนะครับ พี่น้องที่รักครับ ก็ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ ก็ช่วยๆดูผมด้วยนะครับ ผมถึงจะ นั่นผมก็ยังอ่อนครับ อ่อนประสบการณ์นะครับ ในเรื่องการทำเพจหรือ ปล่อยคลิปนะครับ ก็อยากให้ท่านช่วย ในการที่จะทำยังไงให้เกิดก่อเกิดรายได้นะครับ อันนี้วัวผมมีเก้าตัวครับ ควายสามตัว ก็ ก็มีนะครับ ในการเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงควายนะครับ มีอยู่ นะครับ ส่วนเรื่องอื่นนะครับ อาจจะ <laughs> ด้อยหน่อยนะครับ ขอให้แฟนเพจ ช่วยดูผมด้วยนะครับ นี่คนรูปหล่อ